ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เงินเงินเงินผมคนบูชา มีเงินมีตา เอากินเรารวยเรารวยเลยจน เอาเพลงอะไร ทุ่งนาคงเหงาคงปวดคงเล้า
ทิ้งกล่องได้ไหม
น่าดู <laughs> ที่มันจะทูอยู่ไหน จะทูอยู่ไหนจะทูอยู่ไหนรู้บ้างไหมรู้บ้างไหมไม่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 มาช่วยบอกหน่อย เออ สิบแปดฝนสิบแปดหนาว ล้าวหัวใจสิ้นดีเป๊ะ เอาเอาเพลงอะไร Baby Shark ร้องไม่ได้คือใหม่ไปลูก เอาอะไร
คาราบาว
ไปไป ไปเราในโลกเธอจีรักฉันจะลงโทษเธอแปลกๆเอาอะไรอีก เอาเพลงอะไรอีก ฮะ <laughs> เอาเพลงอะไรอีก เอาเพลงอะไร มีเพลงอะไรในหัวไหม ไอ้ยาวประชัยประเทศไทย ประเทศไทย ประเทศไทย เอานี้ดีกว่า Hap Happy Birthday พี่พี Hap Happy Birthday พี่พี โตมาด้วยอะไรอะลูกน้องโตมาได้ยังไงน้องจะโตมาด้วยอะไรดีสังคมแบบไหนคะ สังคมแบบไหนดี เอาเพลงไหน ใบเลขไม่เชื่อแล้ว โอ๊ยออกไม่ได้หยุดไม่ได้หรอกทำไม่ได้หรอก
เยอะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้
อ่ะ
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเลยว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเลยว่างามีหูมีตาหางอยู่
ขึ้น เออ
ช็อก
แต่งรูปอย่างเงี้ยรูปไหน
กาบกาบกาบ
พี่ว่าพี่หน้าผ่านทุกรูปเลย
เป็ดอาบน้ำในคลอง นะคะก็จ้องแลมองพ่อในคลองมีหมูหมูมา เหนื่อยอ่ะให้แม่เขาได้ไหมอ่ะได้
ตัดแม่หลับตาได้ไม่เป็นไรอันนี้ไม่เกี่ยวนะ
หลังจากฟังเพลงทั้งหมดของป้าบุ๋ม
ไม่อันนี้ไม่เอา
อันนี้คืออาการของมีเธอ
แต่พี่
จิกเสื้อ
ปีสิบมันทิ้ง
แปลว่าหยิก
เดี๋ยว
หยุด
หยุดหยุดชีวิต
ไม่รู้เนี่ยมันมีกล้องของโทรศัพท์อะไรปะ
นี่อะไรคะแคสเหรอลูก
มันมีใช่ไหมแล้วไปหน้านี่ใครอ่ะ
พอรักแล้วฉัน
หน้าเบอร์ร้อยป่ะ
รักมันฉันไ
มือ
มันมีกล้องไอโฟนกับกล้องไอ้นี่ไงกล้องโทรศัพท์ธรรมดาป่ะดูเหมือนกันหมดเลย
ร มีเธอไกลง่วงละ จริงเพลงมันเพราะ
ต้องใส่ถ่านเนี่ยเธอเอาถ่านมาใส่ดิ
นั่งดีๆดิ เดี๋ยวไปมาซื้อให้ มันกี่ก้อน อันนี้น่าจะสี่ก้อน
เฮ้ยจุกมาเร็วฉันว่าจะหลับแล้วจริงๆ
พี่บุ๋มแม่ โมเดลสามใจ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ